ถ้าผมพูดถึงแบรนด์ที่มีชื่อว่า MSI ผมรู้ครับว่าทุกคนจ้องจะสวบอยู่แล้วสวบอยู่สวบอยู่แล้วสวบแต่ใจเย็นก่อน Product ก็ส่วน Product Warranty ก็ส่วน Warranty Service ก็ส่วน Service เพราะฉะนั้นเราแยกแยะ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก็แล้วกัน เมื่อช่วงปีใหม่นะครับวันปีใหม่เลยผมมีโอกาสได้คุยกับทีมผู้บริหารของ MSI ในประเทศไทยนะครับ คนไทยเลย ผมถามว่า เฮ้ย ณ วันนี้ user พูดถึง MSI แบบนี้จะจัดการยังไง เขาบอกมาเลยว่ามีคุยแล้วครับพี่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมที่รับในเรื่องของ Service หน้างาน โดยเฉพาะรับเคลมเมนบอร์ด รับเคลมการ์ดจอ เขากำลังจัดการกันอยู่ และผมเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะได้ยินอะไรที่มันดีขึ้น ปัญหาที่เคยพบเจอเช่น เฮ้ยเมนบอร์ดมีรอยจากการใช้งานจริง ๆ น่าจะตัดตรงนี้ไปได้เลย การ์ดจอมีการบิดการโค้งจากการใช้งานจริง ๆ น่าจะตัดปัญหาจากตรงนี้ได้เลย ผมก็ทำได้แค่แนะนำไปเบื้องต้นครับว่าเฮ้ยการ์ดจออ่ะเวลาใช้งานไปอ่ะมันสามารถบิดได้แอ่นได้นะ ถ้า user ไม่ได้ใส่ค้ำการ์ดเมนบอร์ดเนี่ยมันมีรอย crack มันมีรอยอะไรสะกิดได้จากการประกอบมันสามารถเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น MSI คุณไปคุยกับทีมรับ service เลยหน้างานเลยว่าเฮ้ยเวลาเอากล้องส่องหรือเวลาเอาสายตามองอ่ะบางอย่างมันเป็นจุดมันเป็นรอยตำหนิที่เกิดจากการใช้งานจริง ๆ ก็ได้ อย่าเพิ่งไปเหมารวมว่า user ทุกคนจะทำของพังเองซะหมดจะใช้ของแล้วมีรอยมีปัญหาซะหมดบางทีมันเป็นมาจากโรงงานแล้วก็มีครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในกำลังใจก็แล้วกันที่อยากจะเห็น MSI ปรับนะครับแล้วก็เปลี่ยนพัฒนาในปัญหาตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที MSI บอกมาแล้วครับ ผมเชื่อว่าเขาทำแบบนั้น เพราะคนที่ผมคุยคือคนที่ทำงานกับ MSI มาค่อนข้างนานพอสมควร เขาเองก็คงไม่อยากเห็น MSI โดนด่า โดนสวบแบบนี้ไปตลอด อย่าเพิ่งลืมนะครับ ตั้งแต่เปิดคลิปมาผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งด่าเขา มาฟังเนื้อหากันนิดนึง ถ้าจะด่าด่าให้เป็นรายคนไป บางคนไม่เคยใช้ MSI เลย แต่เห็นพวกใส่กันไปแล้วก็เฮโลกันไป ใจเย็นๆก่อนครับวัยรุ่น เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้น MSI ไม่ยอมให้แบรนด์ตัวเองพังง่ายๆหรอกครับ